ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ TERRA Classic นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ใช้บริการกันได้นะครับ ณ ตรงนี้ โอเคครับ สำหรับกระดาน Bitazza นะ เค วาย ซี ของไทยนะครับ ค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับ ตรวจสอบเนี่ยไวสุด ผมว่าแนะนำกระดานนี้นะครับ ลอง เอาเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ แล้วก็กระดานใช้ง่ายด้วยนะครับ เอ่อ เราพูดถึงตัวของ Luna หรือ TERRA Classic นะครับ ในช่วงของ สัปดาห์นี้เนาะ เนื่องจาก Luna หรือ TERRA Classic เนี่ย นะครับ เขา ทำการ stake ค่อนข้างเยอะ นะครับ รู้สึกยอด stake เนี่ยประมาณหนึ่งล้านล้านนะ นะครับ ผมดูจากข้อมูล ข้อมูลตรงนี้คือประมาณหนึ่งล้านล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้อุปทานเหลือประมาณ หกจุดแปด ล้านล้านนะครับ ก็ในการซื้อขายฉะนั้นยอด stake ก็เยอะ นะครับ ก็ทำให้ตัวเนี่ย นะครับ มันน่าจะลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ราคายังไม่ได้ขยับเนี่ย อาจจะต้องรอตลาดหรือโมเมนตัมของตลาดหน่อยนะครับ ส่วนตัวผม ผมก็อยากให้ตัวเนี้ย TERRA Classic คือแยกจากโดคอนไปเลย เพราะเมื่อวานก็มีข่าวเหมือนกันว่าชุมชนก็โหวตแล้ว นะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่เป็น เครื่องมือการตรวจสอบก็ลดเปอร์เซ็นต์ลง นะครับ เพราะว่า อ่าเรื่องคดีของ เอส อี ซี กับโดคอนอะไรเงี้ยนะครับ ที่สู้กันแล้วก็เสียค่าปรับเขาก็เลย เออเห็นละว่า ทางทีมงานทางโน้นนะครับ ไม่น่าจะเข้ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวผมมันเป็นหลักฐานแวดล้อมมากกว่านะ ไม่ใช่หลักฐาน หลักฐานแบบ อ่าแน่นหนาหรือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มีข่าวดีในเรื่องของ ตัวของ อ่าทาง อ่า เอฟ ดี ไอ ซี แล้วก็กลต.นะครับ ถูก Coinbase ฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นการฟ้องเนี่ยจากหน่วยงาน เอฟ ดี ไอ ซี นะครับ เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับ คล้ายๆกับธนาคารนะครับ เป็นการให้บริการของเงินฝาก นะครับ โดยที่เนื้อหาของ Coinbase ในการฟ้องว่า เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ย มี ส่วนรู้เห็นนะครับที่เข้ามาป่วนในตลาดคริปโตกับ เอส อี ซี นะครับตอนนี้ เขาก็ พยายามที่จะ ให้ทาง เอส อี ซี เนี่ย แสดงหลักฐานมานะครับเพราะว่า ตลอดมาที่ทาง เอส อี ซี เนี่ยฟ้องกับ Coinbase นะครับตอนที่ ฟ้องเนี่ย ไม่แสดงหรือไม่ยื่นหลักฐานเลย นะครับก็ทาง Coinbase เขาก็หมั่นไส้ นะครับบอกเอาฟ้องมั่ง นะครับเราก็คุณจะยื่นหลักฐานมาแล้วกันนะครับในเมื่อคุณฟ้องผมคุณไม่ยอมแสดงรายละเอียดกะทวงเตะทวงเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอามั่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ อ่าที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับตลาดคริปโตเนาะก็ใจชื้นมาสักหน่อย นะครับรู้สึกว่า ตลาดเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่ม ฟอร์มตัวบ้างนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ตลาดฟอร์มตัวเนี่ยมันมีข่าวเรื่องของ ประธานาธิบดีโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ดีเบตกัน นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรก นะครับในรัฐจอร์เจีย นะรู้สึกจะจอร์เจียเนาะนะครับรัฐแรกนะครับ ถ้าเกิดผิดก็ก็คอมเมนต์มาแก้ก็ได้นะครับผมไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้มากแต่ว่า ก็เลยผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยมันมีการขยับเนาะนะครับโดยเฉพาะฝั่งของ Ethereum เพราะว่า น่าจะเป็นเรื่องของการดีเบตเนี่ยแหละนะครับ แต่ในวันศุกร์วันนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับวันที่ยี่สิบแปด นะครับอ่าไอ้ call option อะ ตัวของ option นะครับน่าจะหมดสัญญานะครับนั่นก็คือการเล่นฟิวเจอร์นะครับฉะนั้นถ้าเกิดดูกราฟของ บี ที ซี เนี่ย อืมค่อนข้างเทอย่าง อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างชัวร์มากๆนะครับสำหรับ บี ที ซี เนี่ยอาจจะเทถึง ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย หรือ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ก็น่าจะไปเล่นอยู่ช่วงระหว่าง ห้าหมื่นห้าพัน กับ ห้าหมื่นเก้าพัน ที่จะเป็น เป็น แนวรับแนวต้านสำคัญนะครับหรืออาจจะเด้งกลับไปที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน หรือ เจ็ดหมื่น ก็ได้นะครับหรือจะกลับมาที่ หกหมื่นหกพัน อันนี้เราก็ต้องดูกันอีกที นะครับว่า แรงซื้อเนี่ยมันกลับมาหรือเปล่านะครับแต่มันก็เป็นไปได้แหละนะครับว่าแรงซื้อจะกลับมาบ้างเพราะว่า มันมีเรื่องของ ตัวของ Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับที่ VanEck เนี่ยทำการยื่น นะครับซึ่ง อ่า VanEck เนี่ยนะครับผมลืมแนะนำไปเนาะเป็น หน่วยงานเจ้าแรกๆนะครับที่ทำการ ยื่นในเรื่องของ อ่า Gold อี ที เอฟ นะครับ ตั้งแต่อดีตมาคือเป็นหน่วยงานแรกเลยที่ยื่นเรื่องของ Gold อี ที เอฟ ยื่นเรื่องของทองคำนะครับ แล้วก็ ตอน Bitcoin เนี่ยนะครับ แกก็ยื่นก่อน เจ็ด วันเราก็ผ่านเลยนะครับ ครั้งนี้ก็จะมีการยื่นเรื่องของ Ethereum รวมต่อนนั้นมาก็คือ Solana นะครับ โดยที่ VanEck เนี่ย เขาพยายามโยนหินถามทางแหละนะครับ ว่าโอกาสเนี่ย ที่เขาจะได้เก็บ Solana เป็นเจ้าแรกก่อนมีโอกาสไหม นะครับ แล้วเขาก็มองว่า Solana ไม่ใช่ skill แต่เป็น commu นะครับ เป็น community นะครับ แล้วก็ถ้า Solana ผ่านเข้ามาได้ ก็น่าจะทำให้เหรียญ Security อีกหลายตัวที่จะผ่านเข้ามานะครับ อย่างเช่นพวก Polkadot หรือ Dot ADA Avalanche AVAX นะครับ Sand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่โดนบล็อกเป็น เป็น Security เอาไว้นะครับ ก็จะหลุดเข้ามานะครับ คราวนี้ ทาง VanEck เขาก็เตรียมแล้วนะครับสำหรับ Solana ที่หรือเหรียญโซนะครับ ที่จะเป็นกลุ่มเหรียญต่อไปที่ เขาจะต้องเข้ามาถึงนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าแรกเลยคือ คือไม่รู้แหละนะครับ เสกให้ Solana หรือโซเป็น Security เขาก็จะพยายามยื่นนะครับ พอเขารู้แล้วว่า เรื่องของกฎระเบียบเนี่ย มันใกล้ เวลาแล้วนะครับ ที่จะถูกปลดล็อก นะครับ เรื่องของเหรียญ Security ต่างๆ ก็อาจจะได้รับผลทั้ง Solana Lucy Luna หรือ USTC ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวที่โดนเนี่ยคือ Luna สอง กับ USTC นะครับ ดังนั้น Luna สอง ผมไม่ค่อย worry อะไรหรอก นะครับ ผมว่าเดี๋ยว เสกเขายึดไปเดี๋ยวเขาก็ปั่นเองแหละ นะครับ แต่ การยึดนะครับที่ยึดจาก Luna Foundation Guard เนี่ยนะครับ ที่ส่งให้ เอส อี ซี เนี่ย ตัวที่จะปั่นจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรคือ USTC อันนี้น่าสนใจมากๆว่า USTC น่าจะถูกปั่นนะครับ รวมถึง ทาง TERRA เนี่ยเขายอมจ่ายค่าปรับแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาว่ากันว่า ในส่วนต่างๆเนี่ย มันจะลงเอยยังไงเนาะในแผนการตรงนี้นะครับ เราก็ดูกันต่อไปนะอ่ะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฝั่งของเหรียญ เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ มีอะไรอัปเดตบ้างในช่วงนี้นะ นะครับ อย่างมีการโพสต์บน X อย่าง SoBuy นะครับ อยู่บน เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ โพสต์บน X นะครับ ก็จะบอกเรื่องของในช่วง สามสิบ วันเนี่ย เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ยบันทึกธุรกรรม มากที่สุดของ Ethereum Layer สอง นะครับ และธุรกรรมมากกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านครั้ง ในฐานข้อมูลของ Coinbase นั้นมีธุรกรรมประมาณ แปดสิบสาม ล้านในรายการช่วงเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ฉะนั้นเขาบอกว่าธุรกรรมเนี่ยคิดนะ ธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นคือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมในระบบนิเวศของ Ethereum นะครับ ตามข้อมูลของ แอล สอง Beat นะครับตัวนี้ แล้วก็มีเรื่องของเกมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่ชื่อว่า ไอ้ผมผมไม่ถนัดไอ้ ไอ้ภาษาเกมเท่าไหร่นะครับ มันสะกดว่า V A L V E หรือ Valve นะ นะครับ ก็เป็นเกมที่เป็นเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Steam นะครับ แล้วก็ Valve เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มต้นนะ แล้วก็มีเกมมากกว่า หนึ่งแสน เกม ในขณะที่ เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ยนะครับ มีเพียงแค่ สองถึงสาม เกมเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดแคมเปญนะครับ ใน Vanguard Genesis นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เขาเตรียมตัวนะ เพราะว่าเกมเนี่ยรู้สึกว่า Valve เนี่ยเป็นสตูดิโอนะครับ อ่าเนี้ยผมหาข้อมูลมาเพิ่มก็คือว่า อ่าเป็นสตูดิโอของเกม Half-Life Counter Strike หรือ Portal นะครับ เอ็กซ์ เอ ไอ ก็ ให้ อี เอ็กซ์ Populous นะครับทำงานในการเปิดตัวนะครับ เช่นเดียวกันกับ Huawei นะครับ ที่นำเสนอเครื่องมือในการพัฒนา เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ ในการเสนอผ่านเป็นหุ้นส่วน นะครับ อันนี้เขาจะเรียกศัพท์เฉพาะว่า Sequence ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ยน่าจะมาช่วยเรื่องของโมเดล นะครับ ไอตัวของ ตัวของเกมนะครับ โดยใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้าไปทำพวกกราฟงกราฟิกนะครับ รู้สึกว่าเหรียญตัวนี้ อีลอน มัสก์จะ back up อยู่เบื้องหลังด้วย แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สายตรงนะครับ ไม่ใช่สายตรง นะครับ ฉะนั้นสตูดิโอนะครับ เขาก็พยายามที่จะประกบกับ เอ็กซ์ เอ ไอ Foundation เหมือนกันนะครับ ที่จะทำเครือข่ายตัวเกมเนี่ยพัฒนาไปร่วมกันก็ ไม่รู้แหละว่าพัฒนาออกมาเป็นแบบไหนนะ ก็ของอย่างนี้ต้องลองศึกษาเพิ่มนะครับ ใครที่เป็นสาย วี ไอ แล้วก็ชอบ ชอบเหรียญ เอ ไอ แบบ ประเภทนี้นะครับ รอเรื่องของกระแสเกมมาน่าสนใจนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้ไม่ใช่แค่กระแสของ เอ็กซ์ เอ ไอ อย่างเดียวเนาะในตอนราคามันระเบิดนะครับ เป็นกระแสเกมด้วย น่าสนใจนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมเดินทางนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เรียงข่าวให้ นะครับ ว่า ข่าวนี้ควรอยู่กลุ่มไหนนะครับ แล้วก็ ในวันเสาร์เนี่ย นะครับแล้วก็เย็นวันศุกร์เนี่ย น่าจะมีแค่คลิปเดียว นะครับ ของช่อง Coin New Moon นะ ข่าวต่อมานะครับ นั่นก็คือ Galaxy Asset Management นะครับ ของคุณไมค์โนวาแกรสนั่นแหละ หรือเครือข่ายของ Galaxy Digital ประกาศความร่วมมือกับ State Street Global Advisor นะครับ ซึ่งเป็นผู้ออก อี ที เอฟ รายใหญ่ อันดับ สาม ของโลก และความร่วมมือดังกล่าวก็มุ่งเน้นการพัฒนากลยุทธ์การลงทุนนะครับ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยนะครับ ระบบนิเวศของดิจิตอลประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านนะครับ ดอลลาร์ นะ ฉะนั้นไมค์ก็มีความสนใจที่จะจะพัฒนาแหละนะครับ เรื่องของ อี ที เอฟ นะ ก็น่าจะเป็นทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็มาจาก State Street จี เอ นะครับ ก็มูลค่าประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ผ่านกลยุทธ์กำการกำกับ โดยผู้จัดการนะครับ การขยายตัวเลือกการลงทุนนอกเหนือจาก Bitcoin เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เตรียมแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมี อี ที เอฟ เนี่ยเหรียญอื่นๆด้วยนะครับ ไมค์โนแกสก็เป็นคนโพสต์บน X เลยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็เป็นข่าวของคุณจัสตินซัน คุณจัสตินซันชนะคดีนะครับ ในประเทศจีนเลยนะครับ ซึ่งเป็นการฟ้องร้องหมิ่นประมาทครั้งสำคัญของอ่าชองชิง Business Media Group นะครับ ตามคำสั่งศาลเนี่ย สื่อได้ลบเนื้อหาที่เป็นเท็จทั้งหมดออกนะครับ และออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการต่อซันนะครับ ซึ่งเป้าหมายของการบิดเบือนความจริงของสื่อมายาวนานนะครับ สื่อรับทราบในการแถลงการว่าได้เผยแพร่เนื้อหาที่เป็นเท็จและหมิ่นประมาท โดยไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือหลักฐาน และสร้างความเสียหายให้กับองค์กรนะครับ ตรงนี้ก็แกก็โพสต์ใน X เลยนะครับ แม้จะใช้เวลาประมาณ สอง ปีเนี่ย แต่ความยุติธรรมก็มาถึงนะครับ ฉะนั้นจัสตินซันเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีที่แล้วที่ เอช ที เอ็กซ์ เนี่ย ไม่สามารถที่จะขอใบอนุญาตที่ฮ่องกงได้ น่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ และผมคิดว่าเดี๋ยวใบอนุญาตหรือเครือข่ายนะครับ หรือ partnership เนี่ย ในทางฝั่งของฮ่องกงกับจีนจะมา ผมขอคั่นข่าวไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ก็ลองไปหาเอาเองนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคอนเทนต์มันมันดังๆ ปังๆ ต่อมานะครับ ก็เป็นระบบของ Flare Network หรือ เอฟ แอล อาร์ เป็นเหรียญตัวนี้นะครับ ในเครือข่ายของ XRP นะครับ เหรียญตัวนี้ มีการอัปเกรดเขาเรียกว่า เอฟ ที เอส โอ นะครับ อันนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการส่งข้อมูลถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที เพิ่มความสามารถของ DApp นะครับ บนเครือข่ายของ Flare และ Songbird และรางวัลในการอัปเกรดเมื่อเร็วๆนี้ของ Songbird ก็จะเริ่มเร็วๆนี้นะครับ ก็กระตุ้นที่ มีการ จะเริ่มนะครับ จัดเตรียมข้อมูลที่รวดเร็วภายใน ศูนย์จุดห้า วินาที นะครับ เป็นค่าจุด นะครับ หรือเป็นค่าที่เขาวัดเอาไว้นะครับ เป็นการอัปเกรด Flare Time Series Oracle นะครับ หรือ เอฟ ที เอส โอ โดย Flare Network นะครับ ในเครือข่ายของ Songbird นะ รายละเอียดของตัวของ Flare Network น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฝั่งของ ADA หรือ CARDANO นะครับ Cardano Foundation ได้เปิดบทบาทนะครับ ในการกำกับดูแลในฐานะ CARDANO เพื่อให้มี การกระจายอำนาจ มากขึ้นหลังจาก ชาง Hard Fork นะครับ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ CARDANO Blockchain โมเดลการกำกับดูแลและจะนำเสนอ เสริมกรอบ การกำกับดูแลที่แข็งแกร่งและโปร่งใส เพื่อให้มั่นใจถึงความสำเร็จและความสมบูรณ์ในระยะยาวของระบบนิเวศของ CARDANO หรือ ADA นะครับ CARDANO หรือ ADA ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนข่าวอื่นๆ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้นำเสนอข่าวอะไรเยอะนะครับ ก็คิดว่า ข่าวอื่นๆไม่น่าจะสำคัญอะไรนะครับ เป็นข่าวรายละเอียดยิบย่อย แล้วก็ ส่วนของเหรียญมีมเนี่ยไม่น่าจะมีข่าวอะไรมากนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้สำหรับกลุ่มนะครับ ทั้ง Mission New Moon VIP XRP แล้วก็ Luna Classic ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม และผมก็ฝากนะครับสำหรับเหรียญ ดี เอ็ม ที ซี Diamond the Cat อุปทานประมาณพันล้านเครือข่าย Solana ซื้อใน Bird Eye Radium ถ้าซื้อไม่เป็นก็มาคุยในกลุ่ม ดี เอ็ม ที ซี นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ และสำหรับวันนี้นะ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน นะครับ แล้วเราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นลิงก์กลุ่ม นะครับ ก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ และก็วิดีโอคลิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ อ่าเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ โดยทั่วไป และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้